ค่ะ
ครับ
แม้จะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็บอกว่าดีกว่าใช่ดีใจเพราะมันลดต้นทุนไงคุณธนาอย่างน้อยๆการการไปจะไปฟื้นฟูใช่ค่ะ
ก็ ดีใจนะเป็นความรู้สึกดีๆ ครับ ก็เรียกว่ามีปัจจัยในการลงทุนต่อแล้ว
กำลังใจนิดนึงด้วยค่ะ
ครับผม คุณณัฐนนท์ถ้า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าช่วงที่ผ่านมาจากอำเภอเมืองไปห้วยยอดเนี่ยอาจจะเห็นทหาร
ค่ะ รถ จี เอ็ม ซี รถอะไรอย่างนี้เยอะนะค่ะ
ครับผม มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอย่าตกใจอย่าตกใจมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเพียงแค่การฝึกการรบเท่านั้นนะครับก็คือ
<laughs> มีอะไรเกิดขึ้น อืม
ทหารค่ายเทพสตรีศรีสุนทรครับลงพื้นที่ฝึกซ้อม
ค่ะ
ยุทธวิธีการรบนะครับ
ค่ะ
พร้อมออกหน่วยบริการด้านสาธารณสุขช่วยเหลือชาวบ้านในจังหวัดตรังครับ
ค่ะ
ที่กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพญารัศดานุประดิษฐ์จังหวัดตรังพันเอกเปรียวติลสุรานนท์รองเสนาธิการนะครับกองพลทหารราบที่ห้าค่ายเทพสตรีศรีสุนทรตำบลกะปางอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในฐานะเป็นเสนาธิการกองอำนวยการฝึกและก็ตรวจสอบกองพลทหารราบที่ห้าเนี่ยได้กล่าวถึงภารกิจในการนำกองพลกองพลกำลังพลนะครับทหารจากค่าย
กำลังพล เทพสตรีศรีสุนทรค่ะ
เทพสตรีศรีสุนทรมาทำการฝึกในจังหวัดตรังว่าการฝึกครั้งนี้เนี่ยมีการเตรียมกำลังพลประจำปีนะครับแล้วก็ทางกองทัพนั้นได้จัดขึ้นเป็นทุกปีคุณณัฐนนท์
ค่ะ
เพื่อเป็นการทบทวนความรู้และเพิ่มขีดความสามารถในการรบนะครับแล้วก็ทั้งนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันประเทศในอนาคตนะครับและก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้
ค่ะ
ซึ่งการฝึกครั้งนี้ครับได้ฝึกทั้งในและก็นอกพื้นที่ของค่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยนำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมาซ้อมรบครั้งนี้อย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ประจำปีของทหาร ในรอบปีนี้ก็จะมี แผนการฝึกให้กับหน่วยทหารทั่วประเทศ ทั่วประเทศ สำหรับหน่วยทหารในค่ายเทพสตรีศรีสุนทร โดยเฉพาะกองพลทหารราบที่ห้า ก็มาฝึกตาม คำสั่งกองทัพบกเป็นการฝึกทบทวน ประจำปี แล้วก็เป็นการฝึกให้กับกำลังพลและหน่วยต่างๆในสถานการณ์ปกติ ครับเพื่อเป็นการเพิ่ม ทบทวนความรู้เพิ่มขีดความสามารถ ในการ ในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วยในนั้นๆตามหน้าที่ของแต่ละหน่วย เพื่อเตรียมความพร้อมในในยามปกติ เพื่อที่จะใช้ในการ สู้รบหรือก่อ แก้ปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องของการก่อความไม่สงบเรื่องความมั่นคงภายใน และการป้องกันประเทศ ซึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่าง
นอกจากนี้นะครับกองพันเสนารักษ์ที่สิบห้านะครับได้มีการออกหน่วยให้บริการมวลชนสัมพันธ์นะครับหรือว่าแพทย์เคลื่อนที่บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลนาท่ามเหนือนะครับที่บริเวณวัดสันติวันนะครับโดยมีการตรวจโรคนะครับแล้วก็มอบยาและเวชภัณฑ์ให้แก่ชาวบ้านนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับอยู่นอกเหนือภารกิจการซ้อมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะเป็นการสร้างมวลชนสัมพันธ์นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นการร่วมมือกันในการฝึกยุทโธปกรณ์ นะคะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะซึ่งก็
แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆคุณณัฐนนท์
ถูกต้องนะคะอันนี้ก็คือโดยหน้าที่ของทหารนะคะผู้ปกป้องรั้วเป็นรั้วของประเทศชาติค่ะและก็ยังไม่หมดนะคะก็คือคุณธนาก็คือวิธีการฝึกซ้อมรบนะคะวันนี้เราเจ้าที่ทหารทั้งของค่ายเทพสตรีศรีสุนทรและก็จากค่ายกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าหรือว่าค่ายพระยาราชประดิษฐ์ที่ตรงนี้เองใกล้ๆกับเรานะคะ
ครับ ครับ ตำบลลำลาครับ
ก็ได้มีการร่วมกันจัดกิจกรรมตักบาตรนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบแปดสิบห้าพรรษาห้าธันวามหาราชค่ะ ค่ะที่กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์จังหวัดตรังนะคะวันนี้พันเอกเกรียงศักดิ์วัฒนเกริกผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าก็ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนสิบห้าจำนวนสิบห้าจำนวนห้ารูปค่ะตามโครงการทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาแปดสิบห้าพรรษาห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้ค่ะซึ่งเป็นโครงการที่กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สี่นะคะได้กำหนดให้ทุกหน่วยดำเนินการในรูปแบบเดียวกันและก็ต่อเนื่องโดยเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งทางกองพันนะคะก็ได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมทุกวันที่เก้าของทุกเดือนและก็ในกิจกรรมนี้นะคะถือเป็นการร่วมกันทำบุญให้กับกำลังพลและแม่บ้านทหารที่มีวันเกิดในเดือนนี้ด้วย
ครับผม
ซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้มีการแสดงธรรมะจากเจ้าอาวาสวัดพระงามเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้แก่นายทหารแม่บ้านทหารและครอบครัวได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนสี่สิบคนค่ะ
เรียกว่าวันนี้ได้บุญได้กุศลไปเลยนะ
เป็นสิริมงคลด้วยนะคะอย่างที่บอก
นะ ได้ตื่นมาทำบุญร่วมกันทำบุญตอนเช้า
ใช่ค่ะนะคะอย่างที่บอกว่า สิ่งสิ่งต่างๆที่ทำในแต่ละวันนะคุณธนาถ้าทำด้วยสติทุกอย่างมันก็จะไปได้ดีอย่างช่วงใกล้วาเลนไทน์อย่างเงี้ยเป็นห่วงเหลือเกินนะคะกับการที่จะขาดสติสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะคะจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีข้อมูลมานำเสนอเรื่องของวัยรุ่นในจังหวัดตรังที่ปัจจุบันนี้ได้ข่าวใช่ไหมว่ามีเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยเตรียมเตรียมจะเสียตัวให้กับคนรักในวันวาเลนไทน์จังหวัดตรังก็มีคุณธนาเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะนำมานำเสนอรายละเอียดจริงๆแล้วเป็นการสุ่มตรวจแล้วมีจริงๆด้วยเป็นห่วงเลยไง
ใช่ เสียตัว พอเราเลยจุดนั้นมาแล้วเนี่ยเรามองกลับกลับไปเนี่ยมันก็นะมันมองว่ามัน
อย่างที่บอก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณคุณหมอคุณหมอวิรัตนะคะก็ก็บอกว่าที่ที่เป็นปัญหาก็คือกลัวว่าโอเคแหละว่ามาถ้าสมมุติว่านะสมมุติว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะคือมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆให้ป้องกันนะให้ป้องกันนะคะโดยสวมถุงยางอนามัยอย่างที่บอกที่เราก็พยายามบอกอยู่ว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้
มันไม่เหมาะนะ ใช่ครับผม เป็นไปได้ก็เลี่ยงดีกว่านะ
อะไรนะดูดีเชื่อว่าจะปลอดภัยนะคะเดี๋ยวไปติดตามสิ่งนี้สักครู่ค่ะ
ใช่ นะครับเดี๋ยว
วันนี้คนไทยติดเชื้อ เอช ไอ วี กว่า ห้าแสน คน และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว
ไปบ้านเขาปะ
คิดเรื่องอย่างว่าแงเลยอะทำไงดีเนี่ย
นิ่งแบบนี้โอเคชัวร์
ผ่านใครมาบ้างก็ไม่รู้ จะยอมใช้ถุงยางหรือเปล่า
ไม่มีถุงยางนี่นะแต่ครั้งเดียวไม่เป็นไรมั้ง ไปปะ
โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ที่คุณ คิดหาทางเลือกป้องกันทุกครั้ง
รวมเลือเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คี
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สามัคคีกันไว้เพื่อใต้สันติ
ชายคนนี้ กับเด็กคนนี้
แม่อยู่ไหน แม่
คุณเห็นใจใครมากกว่ากัน
แม่ แม่อยู่ไหน
ถ้าคุณยังคิดไม่ออก ดูนี่ หรือแค่คุณคิด จะไม่ดื่ม
ป่าเกษตรกรแห่งชาติ
อ่าสภาเกษตรกรคืออะไร
แล้วสภาเกษตรกรให้อะไรกับเรามั่งมีความสำคัญอย่างไร
สภาเกษตรกรแห่งชาติมีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรชาวไทย ทำหน้าที่เสมือนเป็นสื่อกลางในการนำปัญหาความทุกข์ร้อนด้านการเกษตรไปวางนโยบายแก้ไขปัญหาระดับชาติแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตไม่เป็นธรรม วางแผนแม่บทเพื่อพัฒนาการเกษตร รองรับการทำเกษตรในยุคปัจจุบันก้าวสู่โลกอนาคตและเป็นที่ยอมรับระดับสากล จากนี้ไปเกษตรกรจะมีที่พึ่งพิง มีตัวแทนของจังหวัดเป็นสื่อกลางเป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตรนำความรู้นวัตกรรมใหม่ๆมาเผยแพร่สู่เกษตรกร ชีวิตเกษตรกรจะอยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์อย่างยั่งยืน